นี่ก็ได้ตัวนึงแม่บักใหญ่
ทราบบ่มาเอา โอ้
เฮาลูกสาวขึ้น
เธอนี่
สวัสดีค่ะ แวะมาให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย เปลี่ยนโปรไฟล์อีกแล้วเนาะแม่น้องไข่มุก ไข่เนาะแม่น้องไข่มุกอ่าน
คนรวยนอนไม่หลับ
ใคร ดีใจ บัวไม่ได้ บัวไม่ได้กับเขาดำ10,000น่ะ
ใช่เพิ่งมาได้
เป็นยังไงเนาะสบายดีไหมคะแม่น้องไข่มุก เข้าไปดูโปรไฟล์พี่ หมดแล้วนะคะ เหลือหาถ้วย อันนี้เลยลูก มื้อนี้แม่น้องไข่มุก งานหลายเนาะค่ะบ่แล้วเวียกเนาะพี่น้องเฮาตะเคาะเข่าแล้วเด้พี่น้อง แม่น้องไข่มุกวันนี้ค่ะวัน อ้าวเท่าไหร่ดีคะ
เหลืออะไรก็มาแดงดำ
แดงดำเอาเฉพาะแดงดำ
ดำอย่างเดียว
น้องไข่มุกดู
เอาพักใส่ลวก
สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะอาคักใส่ใส่ใส่ ค่ะ
เหนียวหมด
เช่นกันนะคะข้าวเหนียวเมิด
งั้นก็เอาข้าวหอม20
ข้าวหอม20แป๊บหนึ่งเด้อจ้าเด้อทักทายกันรอไหมเนาะจะไม่เห็นชื่อเนาะจ้าเนาะ เข้ามา กำลังเข้ารับชมอยู่ก็เข้ามาทักทายนะคะมา ก็กินบ่ได้พิษโลก กินแกงหน่อไม้ส้มใส่อัน ใส่ปลาเพิ่นว่า ไม่มิดอิ่มซิมแถเนาะบาดนี้มาพร้อมกันไปไวมาไว
หอมหมด ธรรมดาหน่อยเถอะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ไง
อันนี้ก็ตัวใหญ่
ตัวหาตัวโหตัวเดียว
โอ้
ไอ้มาข่อยเห็นมันสองตัวข่อยจับไม่ใช่ไม่ทักทายนะคะแม่น้องไข่มุกอ่านไม่ออกเนาะจ้ะเนาะขึ้นชื่อภาษาไทยให้แม่น้องไข่มุกด้วยนะคะแม่น้องไข่มุก ไม่เก่งเดือนนี้ละพี่น้อง เดือนว่างหันแล้วก็ล่ามมาเดือนนี้ พวกนี้เนาะจ้ะเนาะมีจ้า สงสัย ก็สิเป็นการ มาไลฟ์สัตว์ แม่น้องไข่มุกก็ มื้อนี้ยากเนาะจ้ะพี่น้องมาผิดเวลาอยู่ดอกจ้ะ
เอาอยู่แป๊บนึงจ้า
ยาวแม่น้องไข่มุกถึงจะผ่านโฆษณาใน stream เนาะจ้ะเนาะแม่น้องไข่มุกกะลงแต่คลิปเรียวสั้นนะคะ แต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนแล้วก็คนแก่เนาะคนชราน่ะเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิได้ก่อนหมู่อันนี้เพิ่นว่าดอกแม่น้องไข่มุกกะ บ่มีเวลาเช็คหรือว่าเบิ่งข่าว น้องไข่มุก นี่ยัง แล้วจ้ะแล้วแต่ว่าแม่น้องไข่มุกบ่สามารถแม่น้องไข่มุกอาจจะเป็นคนใหม่ละมั้งเลยใช้ไม่ได้ยังมีผู้ติดตามไม่เยอะเนาะพี่น้องแม่น้องไข่มุกที่จะมีรายได้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ พี่จรูนศรีโก มุต แม่น้องไข่มุกเดียววันเดียวบัวขอโทษ อันมันไว แม่น้องไข่มุกไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยมีคลิปยาวเพิ่งมาลงได้เดือนหนึ่งนี่ก็ยังไม่ถึง20คลิปมานี่แม่น้องไข่มุก งานหลายเนาะค่ะบ่แล้วเวียกเนาะพี่น้องเฮาตะเคาะเข่าแล้วเด้พี่น้อง แม่น้องไข่มุกวันนี้ขาดเวลาเก็บเวลาพร้อมกันนะจ๊ะก็คือ ดันให้มันครบ60,000 นาทีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซอยกันในเด้อพี่น้องเอ้ยคนเด้อจ้าเด้อ ก็มาทักทายพี่น้องยามมื้อแลงคือเก่า มื้อนี้แต่ว่ายามแลงกว่าเก่าแน่อยู่จ้าเพราะว่าน้องไข่มุก มาเป็นหมู่คุยกับแม่น้องไข่มุกแน่จ้าแม่น้องไข่มุกบ่ยิงดอกค่ะแม่น้องไข่มุก อยากให้เพื่อนๆพี่ๆแวะเข้ามาลาเจ้า
เราไปหาผู้สาวหลังบ้านม่วงมาบ่ อ๋อว่า
กล้าไปหาเด้อบ่มีเงินให้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สาวหยองหยอกมวน จิ๊จิ้ว
ยังมีข้าวหอมอยู่ไหม
ข้าวหอมหมดแล้วค่ะ ธรรมดาได้ ค่ะ พักเครื่องแป๊บค่ะ เครื่องร้อนค่ะ อ๋อ <laughs> จ้า เข้ามาทักทายกันในห้องไลน์นะคะ
เอา นี่บ่ได้โทรศัพท์ เปิดอิหยังเสียง
เดี๋ยวแม่น้องไข่มุกก็ จะเนาะโอ้ยยินดีด้วยเด้อยินดีจากใจจริงเด้อพี่เด้อ น้องบัวดีใจนำเด้อ แม่น้องไข่ คือแบบว่าอะไรล่ะ แม่น้องไข่มุกเห็นเขานะคะ ก็อย่างเงี้ยนะเพื่อนๆก็ต้องระวังโอไหมทางนู้นน่ะ น้องไข่มุกขออนุญาตกินน้ำเลยเด้อจ้าแป๊บนึง พวกนี้เนาะจ้าเนาะมีจ้าจ้า
ไหนล่ะนี่
ทางไหนก็ได้ข้าวหอมทั้งสอง
ตรงไหนก็ได้เป็นหอมทั้งสอง
อ๋อข้าวหอมทั้งสอง
นี่เขาสั่งไว้เหมือนกัน
แล้วแต่คนสั่งมันหมด สวัสดีค่ะคุณไข่มุกคนสวยนะคะ สวัสดีค่ะ
เอานี่ใส่เลย ใส่ที่ฝา ใช่เปล่า
เดียว
สวัสดีค่ะ น้องดนพรก็ แม่น้องไข่มุกก็ดีใจนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะแม่น้องไข่มุก ยินดีนะคะแบบไหนถ่ายวิดีโอแบบไหนนะคะอันนี้บอกแบบสื่อๆเนาะจ้ะแม่น้องไข่มุกไม่ค่อยเก่งนะคะแล้วก็ แม่น้องไข่มุกก็ไลฟ์สะสมหน้าที่เนาะจ้ะพี่น้อง มาทักทายกันโมงครึ่งนะคะปกติแม่น้องไข่มุกไลฟ์16 นาฬิกาถึง17 นาฬิกาเนาะพี่น้องเนาะ บุตรสุวรรณเนาะจ้ะเนาะ จำชื่อเล่นไม่ได้นะคะ น้องก็ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะที่แวะมาแม่น้องไข่มุกก็ มื้อนี้ยากเนาะจ้ะพี่น้องมาผิดเวลาอยู่ดอกจ้ะ เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ เปิดค่าการมองเห็นให้ช่องเจ้าของเด้อพี่น้องผู้ใด ผ่านไปผ่านมากะแวะมาทักทายแม่น้องไข่มุกขี้นกว่ามะละหน่วยหน่อยๆลวกมะละกินกับน้ำพริก สวัสดีจ้ามาทักทายกันในห้องไลฟ์นะคะ
เอาที่ไว้โทรศัพท์ เปิดอิหยังเสียง
เดี๋ยวแม่น้องไข่มุกก็ จะ เยี่ยมเยี่ยม แม่น้องไข่มุกเก็บร้านแล้วเนาะจ้าเนาะก็เด้อจ้า มันเด้งไปหน้าเฟซหน้าฟีดไผกับเข้ามาทักทายแม่น้องไข่มุกเนี่ยเด้อจ้าบ่ว่าจะ
ออกเสียกดน้อยกดน้อยกดกระดาษกดน้อย
เราเสือ
เป็นคนดังเนาะพี่น้องเนาะแม่น้องไข่มุกก็มีผู้ติดตามยังไม่ถึงหมื่นเนาะจ้ายังหน่อยอยู่จ้ายังหลักพันอยู่นะคะสวัสดี สวัสดีค่ะไลฟ์มวยตู้แว่นขามอยแดง เท่าไหร่นะ
สายถุงค่ะ
หมดพอดี พี่แต๋วทักทายเพื่อนๆรอแม่น้องไข่มุกนะแม่น้องไข่มุกเก็บกล่องข้าวแป๊บหนึ่งข้าวหมดแล้ว แวะมาเบิงในเด้อพี่น้องเห็นว่าขี้ลายกะ มาทักทายแม่น้องไข่มุกในเด้อจ้าอย่าสุไปแต่ห้องคนงามๆหลาย <laughs> นะคะ มาให้กำลังใจแม่น้องไข่มุกในเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ ยายทองสี พี่แต๋วไลฟ์ตอนทุ่มหนึ่งใช่ไหม ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งกับเที่ยงเที่ยงวันเนาะแม่น้องไข่มุกจำได้ ก็ธรรมดานั่นน่ะ คิดบอก
ข้าวเลยครับ เอา